สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอริย์ธัช ศรีวัฒนา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องพายุสุริยะ พายุสุริยะเกิดขึ้นได้อย่างไร เพื่อนๆอยากรู้ใช่ไหมครับว่าพายุสุริยะเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าอยากรู้แล้ว เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ พายุสุริยะเกิดจากการปลดปล่อยพลังงานอย่างรุนแรงจากดวงอาทิตย์ โดยที่มีกระแสของอนุภาคพลังงานสูงที่มีทั้งอิเล็กตรอนและโปรตอนพัดมาจากดวงอาทิตย์ด้วยปริมาณและความเร็วสูงกว่าระดับปกติ สาเหตุของการเกิดพายุสุริยะ เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟังครับ หนึ่ง ลมสุริยะ ลมสุริยะหรือเรียกอีกอย่างว่า solar wind เกิดจากการขยายตัวของโคโรนาของดวงอาทิตย์ที่มีพลังงานความร้อนสูงกว่าระดับปกติ เมื่อขยายตัวจนหลุดพ้นจากแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์ และหนีไปทุกทิศทางจนครอบคลุมระบบสุริยะ โดยปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ของดวงอาทิตย์ สอง เปลวสุริยะ เปลวสุริยะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า solar flame เกิดจากการระเบิดอย่างรุนแรงที่ชั้นโครโมสเฟียร์ และมักจะเกิดขึ้นที่เหนือรอยต่อของขั้วสนามแม่เหล็ก เช่น บริเวณกึ่งกลางของจุดดำแบบคู่หรือท่ามกลางกระจุกของจุดดำ สาม การปลดปล่อยมวลสารของโคโรนา นักดาราศาสตร์ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่พบว่ามันมักจะเกิดขึ้นในระดับของโคโรนาระดับชั้นล่าง โคโรนาเปลวสุริยะ และแต่บางครั้งอาจจะเกิดขึ้นโดยไม่มีปรากฏการณ์ทั้งสองอย่างนี้เลยก็ได้ เพื่อนๆครับ วันนี้ได้ความรู้เรื่องพายุสุริยะมีประโยชน์มากเลยใช่ไหมครับ ถ้ามีประโยชน์ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย